สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูแปลงปลูกผักกาดหอมของผมนะครับ อันดับแรกก็ผมก็มาทดลองปลูกผักกาดหอม ลองดูนะครับว่าปลูกผักกาดหอมแล้ว ถ้าเราปลูกเองปลอดสารพิษแล้ว รสชาติจะเป็นอย่างไร ก็ดั้งเดิมก็เราเป็นคนที่ทานผักและชอบทานผักกาดหอมเนี่ยครับ แต่ว่ามันจะมีรสชาติขมที่เราซื้อทานในตลาดอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาลองปลูกแบบปลอดสารแล้วก็ปลูกเองดูว่ารสชาติของผักกาดหอมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นผักกาดหอมนะครับ ที่ผมได้ทดลองปลูกนะครับ ผมก็อีกประมาณ 5 วัน ก็จะเริ่มเก็บรับประทานได้แล้วนะครับ ผมก็ต้นไหนที่ใหญ่ๆเราก็เริ่มเก็บเอามาทานก่อนนะครับ เพราะเราก็อยากรู้ว่า ผักกาดหอมนี่ ถ้าเกิดว่าเราปลูกเองแบบปลอดสารพิษแล้วมันจะ มีรสชาติขมไหมแต่ว่าที่ผมลองเอามาชิมดูก่อนแล้วนะครับ ก็มีรสชาติไม่ขมนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ลองแอบชิมไปแล้วบ้างนะครับ ผม นี่นะครับผมก็ทดลองปลูกนะครับ ได้2แปลงนะครับ ผมก็ นำมารับประทานแล้วก็มีเพื่อนๆที่สนใจที่จะสั่งไปทานบ้างนะครับเพราะก็อยากรู้ว่า ผักกาดหอมปลอดสารพิษหรือว่าที่เราปลูกทานเองเนี่ย มันมีรสชาติอร่อยไหมนะครับ ผมบางคนเขาก็ ชอบทานแต่ไม่กล้าซื้อทานในตลาดเพราะว่ามันมีรสชาติขมนะครับ ผมทุกๆคนก็อาจจะเคยเจอบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยลองทานแบบ ปลอดสารพิษแล้วรสชาติเป็นอย่างไรก็ เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ผม นี่นะครับ คุยกันได้ปรึกษากันได้แนะนำผมก็ได้นะครับ ผมนี่ผมก็ลองทดลองปลูกนะครับ มาปลูกทานเอง ควบคู่ไปกับผักสลัด ที่ปลูกอยู่แล้วนะครับ ผมก็ผักกาดหอม เป็นที่นิยมกินมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ผมก็นิยมกินมานานแล้ว สำหรับกินกับเมื่อก่อนก็มีแซนด์วิชบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ผมสลัดบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมก็เป็น ผักกาดหอมที่เป็นการทดลองปลูกรุ่นแรกนะครับ ผม นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ผมก็ทดลองปลูกก็ ใช้ในการสแลนในการ บังแดดหน้าร้อนนี้ก็ช่วงประมาณ5 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ ผม หลังจาก4 โมงเย็นไปผมก็เปิดลงอย่างนี้นะครับ ก็ช่วงเช้าผมก็เปิดแล้วก็มาปิดจนช่วงประมาณ5 โมงเช้านะครับ ผมนี่นะครับ ก็ปลูกอย่างนี้เปิดปิดช่วยชะลอแดดจัด ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูก มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับผมก็นี่ก็จะใกล้เวลาได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ อันนี้ก็จะมีผักสลัดมาแซมบ้าง 4-5 ต้นพอดีปลูกไปแล้วมันต้นอ่อนมันหมดตอนนั้นนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ พอต้นไหนที่ยังเล็กอยู่เราก็เดี๋ยวลองทดลอง ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวประมาณสัก5 วันนี้เดี๋ยวต้นใหญ่ๆเราก็จะมาลองเก็บทานดูนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ลองปลูกดูได้นะครับ ผมผักกาดหอม ผมว่าก็เป็นผักสลัดชนิดหนึ่งที่ก็น่าทานอยู่ เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเราปลูกเอง ทานแล้วไม่ขมนี่ผมก็ว่ามัน น่าทานครับ เราก็อยากทานที่ผักที่มันอร่อยมีรสชาติอร่อยๆนะครับ ผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ